คำว่าอริยสัจ ก็แปลว่าความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า เพราะแปลแบบเดียวก็แปลหลายอย่าง สัจจะนี่แปลความจริงอริยะคือพระอริยเจ้าหรือความบริสุทธิ์ ซึ่งแปลว่าความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า ท่านบอกให้พูดให้ง่ายที่สุด อริยสัจข้อแรกก็คือทุกข์ ข้อที่สองเหตุให้เกิดทุกข์ ข้อที่สามความดับทุกข์ ข้อที่สี่ปฏิปทาทำให้ทุกข์ดับไป ปฏิปทาคือการการปฏิบัติ ข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ทุกคนรู้จักทุกข์ แต่ความจริงการปฏิบัติในอริยสัจ ที่เขาปฏิบัติกันจริงเขารู้ทุกข์ตัวเดียว ถ้ารู้จักทุกข์ตัวเดียวแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์ เหตุที่ให้เกิดทุกข์พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคือตัณหา พระพุทธเจ้าบอกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ก็มาพูดเรื่องทุกข์เสียก่อนว่าอะไรมันทุกข์ คำว่าทุกข์ที่บรรดาแต่พุทธบริษัทเรามีตั้งแต่ตอนเช้า จนกว่าจะหลับไป บางคนหลับแล้วยังทุกข์มีไหม ที่ว่าหลับแล้วยังทุกข์เพราะอะไรเพราะว่า ฝันว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้บ้าง คนมันก็ยืมสตังค์แล้วไม่จ่ายบ้าง จะรวมความว่าความทุกข์ที่มีกับเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย การประกอบกิจการงานต่างๆก็เป็นทุกข์ เพราะมันเหนื่อย ความหิวความกระหายก็เป็นทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ รวมความว่างานของโลกไม่มีอะไรเป็นสุข สิ่งที่เราได้มาจากสมบัติของโลกแต่มันจำเป็นต้องหาจำเป็นต้องได้มา อย่างเราอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง เราเป็นคนไม่มีบ้านจะอยู่ต้องเช่าบ้านอยู่ การเช่าบ้านอยู่ก็เป็นทุกข์ จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งต้องรวบรวมเงินทองเหนื่อยยากมากก็เป็นทุกข์ ได้บ้านดีสวยๆได้บ้านใหญ่มาก็เป็นทุกข์ ใหญ่มากทุกข์มากต้องกวาดมากถูมาก รวมความบ้านหนึ่งหลังที่ได้มามันไม่ได้ใหม่ทั้งวันตลอดไปไม่เก่ามาทุกวัน อาการที่บ้านเก่าลงมาทรุดโทรมเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นสุข รวมความถ้าเราใช้ปัญญานิดหน่อย สำหรับทุกประจำวันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ตื่นขึ้นเช้าลืมตาขึ้นมาภารกิจย่อมมี วันนี้เราจะทำอะไรบ้างจิตใจก็เริ่มเป็นทุกข์ อาชีพที่ประกอบการเงินที่มันได้มาพอการการครองชีพไหม มันพอหรือไม่พอได้มากหรือได้น้อยใจก็เริ่มเป็นทุกข์เพราะใจต้องทำงาน ในความทุกข์ประเภทนี้ไม่มีสิ้นสุด ตั้งแต่เริ่มทำงานได้ จนกระทั่งถึงความเป็นคนแก่ เกรงคนแก่เดินไปมาไม่ไหวก็เป็นทุกข์ เกรงว่าตนเองจะไม่มีกินบ้าง เกรงว่าลูกหลานจะปฏิบัติงานได้ไม่เป็นที่พอใจบ้างอาชีพจะตกไปบ้าง คือรวมความว่าเราไม่พบกับความสุขเลย เอ๊ะต่อมาพระเจ้ามันบอกว่าทุกข์มาจากตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก อยากจะได้ทรัพย์สมบัติที่เราไม่มี ต้องการให้มีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ แล้วก็ต้องไปนักนั่งนึกดู ว่าคนเราถ้าเกิดมาแล้วถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ การอยากได้สิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ เพราะจริงท่านต้องเหนื่อยยากลำบาก แต่ก็มีความจำเป็นต้องทำ เราจะหนีตัณหาจริงๆมันก็หนีไม่พ้น ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัณหา มันอยากถ้าเราไม่มีจะกิน มันก็หิว มันก็เป็นทุกข์ การหามาก็เป็นทุกข์ กินไปกินมาด้วยการนะพอเอาแค่กินตัวเดียวก็พอ เช้ากินกลางวันกินเย็นกินกลางคืนกินข้ามกิน จะกินกี่วันกี่เวลาก็ตามจะกินอาหารดีขนาดไหนก็ตามก็ไม่พ้นความทุกข์ เพราะความแก่เข้ามาทุกวัน เพราะความแก่นี่มันเป็นทุกข์ อาการป่วยไข้มันสบายก็เกิดกับร่างกายมันก็เป็นทุกข์ อันนี้การประจำวันอีกอย่างหนึ่งคือความปรารถนาต้องการให้สมหวังเสมอ ถ้าความปรารถนาไม่สมหวังขึ้นมากำลังใจก็เป็นทุกข์ รวมความว่าเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเราจะหนีความทุกข์ให้พ้นต้องใช้มรรคต้องใช้มรรคคือการปฏิบัติ มรรคแปดนี่ย่อและเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เราว่าไปถึงแปดอย่าง แต่สรุปโดยย่อจริงๆมรรคแปดก็ได้ศีลสมาธิปัญญา ต่อมาพระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดปฏิบัติอยู่ในมรรคแปดประการจะพ้นทุกข์ได้ถ้าเข้าถึงนิโรธาคือความดับทุกข์ เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ ปฏิบัติมรรคแปดประการแล้วหรือยัง เวลานี้นั่งอยู่ในขอบเขตในการเจริญพระกรรมฐาน ก็ทุกคนตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะมาเจริญพระกรรมฐาน ปกติของคนที่นั่งอยู่ในสมาคมนี้เขาไม่ละเมิดศีลกัน เราก็ปฏิบัติตามปกติของเขา นั่นในข้อที่หนึ่งศีลเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีแล้ว รายการที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าคนจะตัดตัณหาได้คือเหตุให้เกิดทุกข์ได้และพ้นทุกข์ได้ ต้องมีสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตามหนังสือว่าตั้งใจมั่นคือตั้งใจด้วยความจริงจัง เวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายมีสมาธิแล้วหรือยัง ถามตัวเอง ทุกคนมีสมาธิมาตั้งแต่บ้าน และส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้มีสมาธิเฉพาะเวลาตอน
ก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับ แนะนำอานิสงส์สูงมากครับ ทำบุญกับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อานิสงส์ใหญ่มากครับ แล้วก็สร้างกุฏิพระด้วย ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะ แล้วก็แชร์ธรรมะดีๆให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนานะครับ ไปหัดนั่งสมาธิกันนะครับ บ๊ายบาย ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ในการอยากจะลองนั่งสมาธิหรือฟังคลิปธรรมะอื่นๆ หรือความรู้ดีๆเกี่ยวกับธรรมะนะครับ สามารถทำตาม คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทำตามในช่องได้เลย เริ่มจากค้นหาช่องโยมกอล์ฟสาธุเก้าเก้าก่อนนะครับ แล้วเลือกแถบด้านบนที่เขียนว่า playlist นะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่สอนนั่งสมาธิหรือว่าตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยครับ และสุดท้ายนะครับ ผมขออนุโมทนาบุญกับ ทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับฟังธรรมะดีๆนะครับ เริ่มจากค้นหาช่องโยมกอล์ฟสาธุเก้าเก้าก่อนนะครับ แล้วเลือกแถบด้านบนที่เขียนว่า playlist นะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่สอนนั่ง